เหมือนเดิมครับ
แม็กเป็นไง
เลย8 วันแล้วไม่เข้าใจชีวิต
วางนะ
นักเรียนทำความเคารพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะวันนี้ เป็น week ที่ 2 แล้วขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้าน AF เย้ นะสำหรับ week ที่ผ่านมาปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างของแต่ละคนในเรื่องของการใช้เสียงเราเน้นในเรื่องนี้คลาสในคลาส Voice นะครับก็ทุกคนคงจะได้ยินจาก commentator แล้วว่า คอมเมนต์อะไรไว้บ้างนะเดี๋ยวจะลองถาม ว่าใครรู้สึกอะไรยังไงกับคอมเมนต์ตรงนั้นบ้างและอยากจะรู้อะไรที่เพิ่มเติมหรือไม่เข้าใจที่ commentator เขาอธิบายเขาพูดมานะครับแล้วก็เดี๋ยวลองถามกันได้ นะครับก็ วันนี้ week นี้นักเรียนได้โจทย์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้เรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ครูโรจน์มีครูนะครับที่เข้ามาเพิ่มอีก2ท่านที่จะมาช่วยดูแลพวกเรานะครับคุณผู้ชายที่นั่งรูปหล่ออยู่ตรงนั้นคือคุณครูเอกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณครูอูครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครูเอกครูอูก็จะเสริมทีมทัพกันกับครู หลักที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยดูแลเพลงของแต่ละคนเดี๋ยวค่อยแยกกันด้วยค่อยว่ากันเป็น ในวันเสาร์ที่ผ่านมา ให้พูดกันคนละนิดหน่อยแล้วกันว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรบ้าง ของที่ commentator พูดมาหรือว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาที่อยากจะปรึกษากับโค้ชทันทีทันใดเนี่ยว่าทำไมมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยนะที่มันเป็นปัญหา ใครสงสัยอะไรบ้าง พี่น้ำรู้สึกยังไงมั่ง กับการร้องบนเวทีของตัวเองวันนั้น
วันนั้นรู้สึกว่าโอเคกว่าทุกวันที่สอบรู้สึกว่าไม่กดดันไม่เครียดเท่ากับทุกครั้งที่สอบไม่เครียดเท่ากับครั้งที่สอบ ก็ แล้วก็รู้สึกว่าทำมาได้โอเค
ชอบตัวเองชอบตัวเองครับผมจักรจันทร์ล่ะ
หนูว่าตอนซ้อมดีกว่าตอนซ้อมกับคุณก้อยดีกว่า
ดีกว่า
แต่ว่าดีกว่าตอนที่มาวัน
run through วันนั้นดีกว่าวันนั้นใช่ไหมครับผม ก็รู้ไหมสาเหตุเพราะอะไรตื่นเต้นไหมหรืออย่างไรเป็นความตื่นเต้นใช่ไหม ได้ยินไหมได้ยินตัวเองไหมบนเวทีซาวเป็นไง
ตอนซ้อมตอน run through ได้ยินแต่ว่าตอนแสดงจริงเหมือนไม่ค่อยได้ยิน
ตอนแสดง
แล้วก็เหมือนแบบว่าตอนเริ่มเพลงอ่ะเหมือนแบบว่า แบบ เสียงเบาๆเขาเรียกว่าอะไรแบบใช้เสียง ไม่เต็มที่อะค่ะ
เหรอ
ใช่เอาลมออกเยอะ
พี่หมวยลี่ล่ะ เป็นไงบ้าง
ก็ คือแค่นี้หนูว่าตอนซ้อม run through โอเค
run through ตรงในห้องนี้ดีกว่าเลยฮะตรงนั้นทำไมล่ะมันเป็นยังไงมันตื่นเต้นมันตกใจมันกลัวมันไม่ได้ยินหรือมันอะไรฮะ
ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยินเพราะว่าหูเราบอดไปหรือว่าหรือว่าเราไม่ได้ยินจริงๆ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินจริงๆใช่ไหมครับโอเคนี้ก็ต้องเช็คให้ดีๆตอนทำ sound check อะ ตอนทำ sound check ตอนกลางวันตอนนอนกลางวันให้นั้นต้องบอกว่าหนูไม่ได้ยินตอนซ้อม sound check ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินชัดเลย
ได้ยินชัด
จ้ะ
ตอน sound check
จ้ะ
ไม่ใช่ ไม่ตอน sound check นักเรียนตอน sound check นักเรียนได้ยินตัวเองไหม
ได้ยินชัดเลยครับ
ไหนใครร้องจริงวันนั้นแล้วเนี่ยตอนกลางคืนแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงตัวเองตอน on stage เธอไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
มอนไม่ค่อยได้ยินแต่มันเบา
มอนิเตอร์ไม่ค่อยมา
เข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นการอัดเทปอะไรเงี้ยแล้วคือมันมอนมันเยอะมันน่า feedback เยอะเขาก็เลยลดมอนแล้วก็เปิด PA ออกมาดังเยอะแค่นี้
อ๋อเธอรู้สึกว่าเปิด PA คือลำโพงที่ออกไปหา คนดูคนฟัง
มอนที่ได้ยิน
มอนิเตอร์ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเบาไปอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องเลยเดี๋ยวจะลองวันไหนเมื่อที่ครูต้อมเข้ามาเธอลองถามครูต้อมว่าเอ๊ะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเป็นเพราะอะไรแต่ครูต้อมก็อาจจะชี้แจงปัญหานี้ก็อย่าลืมเอากลับไปถามครูต้อมด้วยนะฮะ พี่มุกวันนั้น เราชอบกันนะมุกสามารถทำได้ในสภาวะที่เสียงของตัวเองเนี่ยมีปัญหาแต่ทำให้มุกมาก นะเราเข้าใจว่าคนเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยใจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เธอเนี่ยโอเคเลยล่ะเธอสามารถที่บังคับตัวเธอเองได้ คือสามารถเอาชนะกับความกลัวความวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เราก็ควบคุมได้นะครับในระดับหนึ่งแต่วันนี้มุกยังคงต้องเก็บรักษาเสียงก่อนเพราะว่าวันพรุ่งนี้มุกต้องไปหาหมอ เราต้องมั่นใจว่ามุกเนี่ย ดีแล้วจริงๆหรือว่าดีในระดับที่เกิน 60-70% เราถึงจะทำอะไรกับมุกได้นะครับผมตอนนี้ก็ฟังในรายละเอียดของเพลงไปไหนมีใครอีกบ้างที่อยากจะแชร์ความรู้สึกบนนั้นมีไหมพี่แม็กเป็นไงมั่ง
เละนะครับ
มันเป็นที่อะไรมันเป็นที่อะไร
ตื่นเต้นพอตื่นเต้นปุ๊บเราไม่หายใจตามจังหวะที่เราแบ่งไว้มันก็แบบไปรวบรอทีเดียวแล้วมันก็จะร้องไม่ทันพอร้องไม่ทันปุ๊บมันก็หลุดพอหลุดยิ่งตื่นเต้นมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
ตื่นเต้นนี่มันคุยกันลำบากเนาะตื่นเต้นนี่มันคุยกันลำบากมากเลยล่ะว่าต้องทำยังไงนั่นก็นักเรียนก็ได้รู้แล้วล่ะนะ week ต่อไปนี้นักเรียนก็ต้องพยายามมีเพื่อนอยู่นะ3 คน week นี้เป็น week ที่แบบน่าจะสนุกสนาน